สวัสดีค่ะ ฟิล์มค่ะ
ฟิวค่ะ
วันนี้ฟิล์มกับฟิวนะคะ จะมารีวิว Jelly Bean ป๊อปคอนนะคะ ก็จะเป็นลูกอม Jelly Bean รส
ข้าวโพดค่ะ
นี่นะคะ แพ็กเกจก็จะเหมือนที่ใส่ป๊อปคอนนะคะ นี่นะคะ แกะเลยไหมน้องฟิว
แกะเลย ผมฟิวอยากเห็นข้างในแล้วว่าจะเป็นยังไง
แกะเอฟ
ลุ้น บอกหน่อย
นี่นะคะก็จะเป็นห่อ นี่นะคะ เม็ดลูกอมของ Jelly Bean นะคะ ก็จะมีสีออกขาวๆกับเหลืองๆนะคะ เหลืองๆก็จะเป็นจุดๆเหมือนไข่ไดโนเสาร์เลย
จ้ะ
เดี๋ยวฟิล์มกับฟิวนะคะ จะมาแกะ Jelly Bean กันนะคะ
จ้า น้องฟิวตื่นเต้นมาก
พี่ตื่นเต้นกับรสชาติมาก
ๆ ระวังโดนนิ้ว
เดี๋ยวฟิล์มกับฟิวนะคะ จะมาชิมกันเลยค่ะ
จ้า
เดี๋ยวพี่หยิบก่อน นี่นะคะ ฟิล์มก็หยิบออกมาแล้ว
จ้ะ น้องฟิวจีบมาก ตื่นเต้นตื่นเต้น จะเป็นแบบนี้นะคะ
เดี๋ยวฟิล์มกับฟิวนะคะ ก็จะดมกลิ่นก่อนค่ะ กลิ่นเหมือน
กินป๊อปคอน
เหมือนเนย เดี๋ยวฟิล์มกับฟิวนะคะ ก็จะมาชิม ฟิล์มนะคะว่ารสชาติมันจะหวานหวานเหมือนเนยเลยนะคะ อือหือ
กลิ่นเนยฟุ้งเลยอะ
กลิ่นเนยเต็มปากเลย
หวานมากๆ มันนุ่มลิ้นมากเลยนะคะ
ใช่ ฟิล์มกับฟิลว่ามันอร่อยมากเลยนะคะ เหมือนกินป๊อปคอนเลย
Jelly Bean ป๊อปคอนนะคะ รสชาติอร่อยมากเลยค่ะ
รสชาติก็จะหวานๆนะคะ พอกัดปุ๊บก็จะรู้สึกเหมือนกินเนยเข้าไปเลยนะคะ ผสมกับป๊อปคอน อร่อยนะฟิล
จ้ะ
ฟิล์มนะคะ ซื้อมาจากร้านทีทีคอยเทนค่ะ
มา
<laughs>
ติดฟัน
กินไปกินมานะคะ รู้สึกเหมือนกินป๊อปคอนมากเลยนะคะ
หวาน น้องฟิวชอบตรงหวาน
กินตอนดูหนังได้ไหมเนี่ย Jelly Bean ป๊อปคอนนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ ติดตามฟิล์ม
ฟิล
ได้ที่ YouTube Facebook Happy Channel พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ
Happy Channel
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
อ่ะ อุ๊ย กินมือ